มันอัน
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน
มันบ่เมาอะนะ
พอดีพอดีทางนี้เลยมัน
สอนะคะวันนี้นิกับพี่ในบ้านก็มาติดสติกเกอร์นะคะ
มันเป็นน้ำพัน
สติกเกอร์เพราะว่านิดให้สั่งทำนะคะ สติกเกอร์มาติดนะคะเพราะเราจะไปทำ
พันเขาตอก พันเขาตอกพัน
โรงทานที่วังปู่ปาริจิตนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่สาครนะคะ
มันการยิงอยู่
ที่เป็นให้นิดเป็นสะพานบุญให้นะคะ วันนี้นะคะ ก็
เอามาสเต็ปเปิลนะปะวิ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนาะแล้วก็นี่ก็จะทำไป ไปวัดด้วยนะคะพรุ่งนี้นะคะ ที่วังปู่นะคะ เพราะว่าเรามีการนะคะ พรุ่งนี้เช้ามีการใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรที่วังปู่ทำบุญด้วยนะคะ ก็นี่ก็จะ
โอแกะออกอะไร
คือเนี่ยคืออันมัน
ทำ ค่ะเอาไป
มันเราเฮ็ดจังไดมันคือ
ร่วมบุญแล้วก็เอาไปทำโรงทานด้วยนะคะได้บุญสองต่อนะคะ
บอกแกะอะไรอ่ะคำเอาแต่เปิ้ลแต่เปิ้ลยิงนะ
ก็ค่ะ วันนี้ก็ให้แม่บ้านมาช่วยนะคะ
กะเอามันน่ะ
ได้บุญร่วมกันนะคะ เอฟ ซี
มันบ่มีฮอดกาว
เออ
สาธุสาธุบุญร่วมกันกับคุณแม่สาครนะคะ
เนาะ บ่มีกาวแล้วเออต่อเฮ็ดจังไดวะ
ค่ะ
แกะอะไรวะคำเยอะมันมีเก่ามันมีอันติดอยู่
อืมค่ะ
เป็นอยู่แกบ่ได้บ่
เอาแนวมันซื้อให้มัน
จ้าจ้าเดี๋ยวนี้ไปเจอเกือบ
ไม่พระเอสอันอันนี้นะ
เกือบเย็นอยู่เลย
คือก็
ฮะ ถ้าคือเอสเป็นแต่
จักพี่น้องไผดอก นี่เราเฮ็ดอะไรเราเป็นสำนักงานบักใหญ่นึง
แต่ว่า
เราก็เฮ็ดเป็น
ครบเครื่องเนาะ นั่น
เออแล้วว่าเราเฮ็ดแต่ว่าสิติดได้มันติดบ่ได้ แต่เปิ้นเอาได้อยู่ดอก มีประโยชน์เท่าแต่เปิ้นนี่นะ ก็มีติเงี้ยอันเฮ็ดจากสองอันมันสิออก
อันละ จักบาทอันแต่เปิ้ลนี่นะ
มันบ่ได้แพงอะไรได้คือมีเก่า จักเฮ็ดแนวใดตัวมีเก่าก็มีตัวบ่มีก็บ่มี
โอ้เอามาเอาอันยิงเซอร์บ่เลยนะ
ยิงตัวมันบ่อันนั้น
มันบ่ติดตัวมันบ่แม่นกาวเนาะ
กาวหั่นแหละ
กาว
กาวติดมาเออมันก็ละติดเนาะ
ลังอันก็บ่แม่นกาว
ถ้ามันบ่เป็นกาวบ่พี่หั่นน่ะถ้ามันบ่เลิก
เออ มามาพี่มาพี่จะไปติดมาเอาใส่ถุงพี่เจ้านั่นเขาจะกระโจมมาพุ่น
พวกยางขา
นี่โจมมาบ่เบิดจ้ะ
มาโอ้ยางขามาเนาะ
ไปว่าโจมา
ในกระอันในกระนั่นก็แม่น ในกระสอบปุ๋ยก็แม่นเด้อ
โอ้โห
เจ้าก็โจมมาติ
เจ้ามาเอาใส่ถุงเนี่ยป้าพี่บอยให้ป้าพี่เอาใส่
โอ้ยได้แต่ละ นี่ข้างหนึ่งมันนี่นะจะโล นี่นะ
มันมีแนวอยู่มันมีมองอยู่
ว่า ติดเบิดบ่มีกาว
มันได้มองสีอยู่
นี่ถ้ามันเป็นเริ่มๆแบบนี้มันจะมี เอาเอาไปจมมาคุ้งมาโอ้
เออเล่าเล่าสีบ่ถืออันนั้นมันก็เลย
สิให้เอ็ดหยังกันแหน่เดี๋ยวนี้นะสิให้จมสิให้ใส่ถุง
ไปจมมาอื้อ บ่
บ่เจ้ามาใส่ถุงแล้วข่อยก็จมมาอึมาเพราะว่า
ไปโจมมาแน่เอ้ย โจมมาอื้อมาแน่
เอามันเบิดเนาะหันมันมีอยู่
ตะกร้านี้ไปใส่นอกอันตัวใหญ่ๆ
โยมมาอื้อมา นี่ในปะปุยก็มีเลยเอาพันนี้มาก่อนพันหน่อยมาก่อน
มันมีจะชอบแม่นเบิดบ่นำบ่นี่นะ
อืมเพื่อมืออื่นมาก็สั่ง
ฝั่งนี้ใช่ฝั่งนี้ใช่
วิทยาอัน
ฮะ
อันอันพันเขาตอกแล้วอันนี้หน่อยนี่นะ
เอาค่อยเอามาแมนบอก
อัน
เออนั่นแหละเขาตอบแล้วนึง
โอ้ยมันหน่อยผู้หน่อยผู้จะเอามา
เอา เขาก็ไปเอาเยอะเอาไปเอามา
หนึ่งไปวัดพร้อม
เอออันนึงไปวัดแล้วเลย
โอ้แต่พอปูวีกูยังโจมมาแล้ว
อ่ะนี่ก็
เออเอาตัวนี้แหละมาเอาตัวน้อยก่อนบ่ ตัวใหญ่ก็จังค่อยตาม
ใส่
เอ้า
คักคักคักโคกอันนี้นะ คักคักคักอันนี้นะ
จะเข้าเงินก็จะพัน
มันได้จักเม็ดถุงนึงน่ะพันข้าวตอกนะ
บ่บ่ เอาพันน้อยก่อน
สองคอยนับอันคุณ
บอบออันบ่ได้นับเลย
เอาตัว
เป็นอย่างนั้นแดงนะแดงนะแดง
เอาตัวน้อยก่อนหน่อย
พี่น่ะข้าว
ตัวนี้
นี่อันนุ้ยนี่
ตอกนะ
งาม
อันนุ้ยนี่
เขาบอกว่าเอาตัวน้อยก่อนเลย
ตัวนั้นก็งามตัวนั้นตัวนั้น
อันนุ้ยนี่นึงนะ
ตัวนี้
ทารถมึงไปวัดนะ
บอนิตยาเอาใส่ตั้งหากเอาตัวนี้นะ
อะไรนะคะ
มืออื่นจังหนึ่งอันไปว่า
อะไร
ภาษาก็อุ่นเอา
มือเศร้าก็อุ่นเอา
นึ่งเลยค่ะมันจะบอทันเพราะว่านี่จะไปแต่เช้า
เอาใส่เอาเฮ้ย
เออภาษาก็อุ่นเอา
เจอนิดนี้
เออน่ะโน้ยควันร้อนนั่นน่ะไป
เอาใส่คนละซึ่งมันจะมีสองซึ่งนะป้าอ้อยซึ่งหนึ่งก็ใส่ของพันอะไรนะ
เออตัวลูกเอาตัวพูดน่ะเอาไม่ได้ตัวนี้หน่อยจะเอาตัวนี้เข้า
พันข้าวตอกกับพันบึงการ
ค่ะพันข้าวตอกกับพันบึงการนะคะนี่ก็
ทางก่อน
สอง
นี่ก็เตรียมขนมที่จะไปใส่บาตรด้วยนะคะ
แม่นมดทั้งนะแม่นมด
นี่นะเอามาเอาโค้กมาทางหลังมาจ้อย
ค่ะสองซึ่งนะคะซึ่งหนึ่งก็จะให้
เขาอยากเอาตัวนั้นก่อนตัวนี้ก่อน
ซึ่งหนึ่งก็จะไปร่วมทำบุญอีกซึ่งหนึ่งก็ไว้ใส่บาตรแล้วก็ให้แม่บ้านชิมนะคะ เดี๋ยวให้แม่บ้านชิมก่อนนะคะ
จักแล้ว มาอื้อแล้วแม่น แตงโมจักง่ายเอามาพูดแล้ว
อันนี้ขนมให้ชิมนะคะทำไปใส่บาตรพรุ่งนี้
โอ้
เอาเอา
ค่ะขอบคุณ
ซื้อกลางหลังเลยบ่เอาเป๊ะซื้อหลังเลยบ่
แต่ว่า เนาะเออ
ได้เราได้มีเราเองเนาะ
ได้อุ่นเนาะ ได้อันนั้นเนาะ
เราบ่ได้เฮ็ดหนังเราก็เฮ็ด
อืม
มาเอามาชิมขนมมา มาชิมมา
ค่ะนี่ก็ใส่ตะกร้า
ขนม
อ้าว
ไว้นะคะไว้ไปทำบุญพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จะใส่ห่อด้วย
เอาไปเด้อ
จุนจืน
อันนี้ดาวกระจายอันนี้นะ
เอาซอก
ดาวกระจาย
อาจจะ
เอาพันตัวนั้นก่อน
เอาก่อนเลย
มันก็ได้ มันขี้ฝุ่นเด้
คือทำไปแล้วแบบเขา
หมุนมันติดเด้
นี่ก็ย่ายมึงแซ่บด้วย
อืมชอบคือ
ได้ยิน
เฮ้ย
อืม
เอากับมือก็จะแปลแล้วเอาก่อนแล้วกัน
เออ เอาแล้วนะ
ค่ะเพราะว่านี่เอา
เออมัน
ขนมออกจากซึ้งว่าจะเอาซึ้งไป
ตัวนี้เป็น
แม่น
นึ่งฟักทองไปทำบุญพรุ่งนี้นะคะ
มันมันเนื้อมันหลายเนาะ
ค่ะได้แล้วนะคะนี่เดี๋ยวไปหาน้ำมาให้ก่อน
พอดีแม่นอหลี
สาม
เนื้อมันหลาย
ยี่สิบห้า
คักเนาะบ่เนาะ
สองร้อยยี่สิบสองบาท
ครูเอ้ยคุณครูเอ้ยเฮ็ดแบบแบบท่านหันให้เราดูครูเอ้ย
สองร้อยยี่สิบสอง
สามพันสามพันของเบิดของเบิดสามพัน
ถ้าเจ้าไปเลือกกระทั่งหันแล้วกระทั่งเอาแล้ว
ขั้นคักแต่นะครูเอ้ย
บอก
ก็แปลว่าแม่บอก
สั่งซีออนกระดาษแล้วอืม
ร้อยสิบสี่คูณ สาม
น้ำล้างนะคะน้ำล้างฟักทอง
แปดสามยี่สิบสี่
น้ำล้างฟักทองเอาสองน้ำมาบ่อย
ใส่สี่ทดสอง
น้ำเดียวได้บ่ สองไหม เราจะเอาสองน้ำเนาะ
แปดสองสี่ สามแปดยี่สี่ยี่ห้ายี่หก สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบสอง
สองร้อยยี่สิบหก สองร้อยยี่สิบสี่สองร้อยสองร้อยกว่าค่ะสองร้อยยี่สิบกว่าอีกละ
พระอนันตภาพมันมันมา
สามสิบมันก็จะผ่านอะไรมือแท้
บ้านเกิด ไม่
สามร้อย
หนึ่งไหลเอาไปลงวัด
นี่ค่ะ
สี่
แต่ว่ามันจังวัด
ไปวัดไว้มีครูเก้าองค์
เอาวัดบ้านเฮาบ่เฮอบ่
สามยี่สิบสี่
เฮอกี่เลย
ไว้ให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 ้เหมือนกัน
เขาใส่อยู่แล้วบ้านเฮาเขาก็ใส่
แล้วผ้าเรานะเห็นดี
ค่ะ
เขาใส่แต่เมื่อมาก
เฮ้อ
ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะวันนี้
เอาอันเบอร์สองคือบอกบอกไปเป็นนายก
ฮัลโหลค่ะอันผู้ใหญ่คะอันแม่เพิ่นเปลี่ยนใจแล้วเพิ่นจะแต่งหน้านำนะคะ
นายกคือบ่หา
ทั้งแต่งหน้าทั้งทำผมอันไปตอนตีใดคะจังสิทันค่ะ เพราะว่าอันงานนั้นเลอะเจ็ดโมง
ยังไม่ต้องไปบอก
เนาะตีห้าให้เจ้าเจ้าไปเร็วๆเนาะไปเคาะห้องเอาเลยเพราะว่าอันเจ้ามีเฟซคอยบ่ผู้ใหญ่นิตยาวงชาติเจ้าทักมาเลยบ่ค่ะเพราะว่าก็สิส่งอันนั้นอันนี้ให้อะนะเนาะมันจะง่ายค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆค่ะ
ไม่ง่ายๆอย่าพึ่งอันนั้นอย่าพึ่งไป
ค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณสอง
ไม่ได้จ้ะ
สองร้อยกว่าลูกนะคะ เพราะว่าประมาณสาม
ไม่
สามร้อยกิโลนะคะเนาะค่ะ
เยอะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณแม่สาครจริงๆนะคะนี่เป็นสะพานบุญให้นะคะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะทำไปวัดด้วยนะคะ ทั้งวัด ทั้งวัดที่วังจะไปวังปู่ด้วย แล้วก็วัดบ้านนะคะ วัดบ้านวัดป่านะคะ แบ่งกันนะคะ นี่ก็จะทำให้คุณยายนะคะไป แต่พรุ่งนี้นี่จะไปร่วมทำบุญที่วังปู่นะคะค่ะ เพราะว่านี่ไปเตรียมของมาแล้วนะคะ ก็จะแพ็คของด้วยค่ะ
อืมแล้วละ
เสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะเสร็จเรียบร้อยโอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ
เพราะอันนั้น
ค่ะเรียบร้อยนะคะ
แปดอัน
ก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจแต่เสร็จนะคะนี่เดินหาของแหละ
ไม่ประจำนะ
<laughs> คุณป้าป้านานะทำเสร็จพอดีนะคะค่ะเดี๋ยวอะไรอีกเป็นอะไรข้าวต้มแซ่บบ่คะ
มันเรื่องมันเป็นแต่คักแต่เนาะ
โอ้เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะแสดงว่าสอง
มันหนา มันหนา
น่าจะยักแต่ว่ารุ่นรุ่นนี้มันเป็นอะไรตัว
ร้อยกว่า สองร้อยกว่า
ตัวนี้บนในเพชรราคา
บ้าแบบเรื่องเรื่องมันมันมันหนามันนะมันเป็นมัน
เอาให้หมดเลยนะ
เอาถ้าทำเพิ่งกันกินมันก็กัน
ใช่เนาะเยอะไหมมันเยอะไหมพวกเรานึ่งเผื่อเขาไม่อยู่ห้าแยกนะไม่ต้องนึ่งเผื่อเนาะ
ว่า
มันเป็นเรื่องเรื่องตัว
หน่อยนึง
ไม่
เขากิน
โอ้ ไม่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 เป็นไรไม่ต้องพูดไป
อ๋อโบกมือ
อันนั้นกระสอบนั้นน่ะมาซื้อน่ะ
ค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จัดขึ้นเรียบร้อยนะคะสองร้อยกว่าลูก
เบิดเบิดแล้วเบิด
เอ็ดกองเอ็ดกองห้าม
นะคะ สองร้อยกว่าลูกเพราะว่าลูกละโลกว่าบางลูกก็สองโลนะคะค่ะ
น้ำไผ่ก็ได้สองสามมือมือสองมืออยู่ได้เอ็ดกองนะ
เดี๋ยวนี้จะเอามาให้ชมนะคะลูกประมาณเท่านี้นะคะ
อัน หนึ่งอะไรสองอะไรสามสแกน
นี่นะคะ นี่ค่ะ
สามคนบ่สามคนบ่หนึ่งสแกนสองอบายสามอะไร
ยอดไปก่อน
สองสาม
ค่ะ
ไม่เอาหลาย
นี่ค่ะนี่ก็ติดสติกเกอร์นะคะ อาจจะไม่ใหญ่เพราะรีบๆนะคะเพราะว่าได้เท่านี้นะคะ แต่ว่าก็ ค่ะ ของฝากวังปู่ปาริจิตนะคะ จากแม่สาครมูลสุวรรณนะคะค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณกลุ่มแม่บ้านนะคะ แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่สาครมูลสุวรรณด้วยนะคะ
คุณไม่ได้
ค่ะ ขอให้แม่ได้บุญเยอะๆนะคะนะคะเนาะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุณแม่นะคะครอบครัวให้มีความสุขความเจริญนะคะ
นี่ได้ซอกไปขนม
ค่ะรวมทั้ง เอฟ ซี นะคะ ผู้ได้ชมคลิปนี้นะคะ
แม่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
บอกคุณแม่
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
บอกคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านกับ